ประเทศลือมันเฮงซวยดังขึ้นอีกประเทศลือมันไม่พัฒนาเออ,เเอ,อกูรู้แล้วรู้มาตั้งแต่5ปีก่อนแล้วไอประเทศคอรับชันประเทศมึงไงเคยตรวจสอบไปยังอ,อ้อลืมไปตรวจสอบไม่ได้เหมือนกันรัฐบาลลืมมีผลงานอะไรบ้างกูก็ไม่รู้เหมือนกันกูจะแฉรัรฐบาลลื้อนายกประเทศลือมันเรวขอให้นายกลื้อตาย นี่อวด่านายกลื้อยอยู่นะมึงก็ด่ามาสิใครห้ามมึงประเทศเลื้อเป็นประเทศกระเทยมึงไม่กะเทยประเทศเลื้อมีแต่คนจนเดี๋ยวก็ไม่มีแล้วจะรวยกันหมดเหรอลาอดตายกันหมดผู้ชายบ้านอ้วดหลอก,กววาเยอะแต่ผู้ชายบ้านกูสวยกว่าเยอะาประเทศไทยอาหารไม่อร่อยมึงควรเลิกแดกของแปลกก่อนนะข้าม้อักษรจีนในประเทศไทยมึงก็ไปบอกกระทรวงศึกษาให้กูสิกูก็ไม่อยากเรียนเหมือนกัน อ่ะรือมาว่าจีนหัวเจา้ากะลัาดหน้ารือทุเรียนะ่ะอยู่เนอะประเทศอุ้วมีมังกรไปสิงศักดิธ์มังกรบ้านมึงอยู่อกข้างบ้านกูนี่มังคุดป้ารือแม่ลอ,อยเลยใครให้มึงแดกเปลือกเอาหน้ากาขึ้นมาไปทวงนาย,ยกเอาสิเพราะกูก็ไม่ได้ใช้